สวัสดีครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ทุกท่านนะครับผมมารับซื้อเหรียญนี้โดยตรงเลยนะครับและผมต้องการที่สุดเลยนะครับ ทางร้านเราต้องการด่วนเลยนะครับถ้าใครมีนะครับหยิบเหรียญของท่านขึ้นมาด่วนเลยนะครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับหยิบมาเลยครับหยิบมาเลยครับเหรียญ2 บาทนะครับเหรียญ2 บาทนะครับ ผมต้องการด่วนเลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวขอหยิบนะครับด้านหน้านะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับ แบบนี้นะครับเหรียญ2 บาทนะครับเหรียญหนาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็น เฟืองนะครับเป็นเฟือง ขอบเฟืองนะครับ ผมจะไปได้รวดเร็วนะครับต้องขออภัยนะครับผมไม่ได้ทำคลิปมา หลายวันนะครับเพราะว่าติดนะครับลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับลูกค้ามาที่ร้านบ้างนะครับแล้วก็ไม่มีเวลานะครับที่จะทำคลิปนะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญนี้นะครับราคา แพงจริงนะครับขายได้จริงนะครับทุกท่านขายได้จริงผมรับซื้อจริงนะครับถ้าใครมีนะครับติดต่อทางร้านได้เลยแต่ทุกท่านต้องดู ให้ ดูคลิปให้จบแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับเหรียญนี้นะครับ การผลิตนะครับเป็นจำนวนมากนะครับการผลิตเป็นจำนวนมากเท่าไหร่รู้ไหมครับทุกท่านบางคนไม่รู้ว่าผลิตมาเยอะ หรือน้อยนะครับบางคนก็โอ้โหเสนอกันมานะครับเป็นบางนะครับแบบ ทีมงานตอบไลน์แทบไม่ทันนะครับบอกว่า เหรียญนี้ราคาซื้อรับซื้อจริงไหม100,000 บาทพูดผิดนะครับต้องขอไป 100,000 บาทราคา 100,000 บาทรับซื้อจริงนะครับแต่ถ้าทุกท่านนะครับมีแบบในคลิปเท่านั้นนะครับถึงจะมีราคานะครับดูคลิปให้จบนะครับ 100,000 บาทคุณรับเงินไปแน่นอนแต่ ถ้าคุณดูคลิปไม่จบนะครับ ไม่จบนะครับต้องขอไปถ้าคุณดูคลิปไม่จบคุณจะไม่ได้เงินแสนกลับบ้านไปนะครับ ดูคลิปให้จบดูคลิปช้าๆนะครับ 100,000 บาทเป็นของท่านแน่นอนนะครับสังเกตด่วนเลยนะครับบางทีนะครับหลุดรอดออกไปนะครับ หลุดรอดออกไปแน่นอนเลยครับผลิตมาตั้งเยอะนะครับผลิตมาทั้งหมดนะครับ ทุกท่านรู้ไหมครับผลิตมาทั้งหมด5 ล้านเหรียญนะครับ5 ล้านเหรียญนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ5 ล้านเหรียญนะครับ ออกจำหน่ายทั่วไปนะครับเป็นเหรียญที่ระลึก เหรียญที่ระลึกขอไปนะครับผมพูดอะไรจะไปด้วยรวดเร็วนะครับผมว่าผม ไม่อยากจะ ช้าเนี่ยเดี๋ยวมีคนบอกว่าพูดมากน่ารำคาญนะฮะต้องขออภัยนะครับทนฟังผมก่อนนะครับทนฟังผมนิดนึงนะครับทุกท่านนะครับอย่าเบื่ออย่าพึ่งเบื่อกันเลยนะครับอย่าเบื่อหน่ายกันเลยนะครับฟังผมแล้วก็คุณได้ความรู้แน่นอนแล้วคุณขายเหรียญของท่านได้อย่า นะครับขอร้องนะครับขอร้องนะครับ ฟังผมทั้งนิดนะครับแล้วก็ใจเย็นๆนะครับทุกท่านนะครับใจเย็นๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ มีนะครับรับซื้อจริงนะครับผมบอกรับซื้อจริงร้านก็รับซื้อนะครับ 100,000 บาทเราจ่ายสดเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมให้ดูเป็น เหรียญ ตัวอย่างนะครับเป็นเหรียญตัวอย่างแต่ นะครับไม่ใช่ปีเดียวกันนะครับ อันนี้ปีเยาวชนนะครับสากลนะครับ นี่ปีนี่ครับเดี๋ยวใช้ดูนะครับ ปีเยาวชนสากลให้ไหมครับพ.ศ. 2528นะครับเหรียญ2 บาทนะครับต้องขออภัยนะครับมีเสียงรบกวนนะครับทุกท่าน นะครับประเทศไทยนะครับเขียนด้านล่างนะครับเป็นประเทศไทยแต่ผมไม่ได้มี เหรียญนี้นะครับแต่ผมมีตัวอย่างให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะครับราคาถึงสูงสุด ถึง 100,000 บาทนะครับไม่ว่านะครับคุณเจอนะครับคุณเจอแล้วคุณต้องดูให้ดีนะครับคุณเจอเหรียญแบบนี้นะครับขายได้จริงนะครับราคานะครับแล้วแต่วาระนะครับแล้วแต่ วาระของเหรียญนะครับที่หายากหาน้อย หายากหามา หาง่ายครับพูดผิดนะครับหายากหาง่ายนะครับถ้าหายากก็ราคาหลักแสนถ้าหาง่ายราคาหลัก 2-3 พันบาทนะครับ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะครับ ต้องเป็นเหรียญแบบนี้นะครับนี่ผมให้ดูนะครับอันนี้คือเหรียญหายาก ตัวติดนะครับเดี๋ยวขออภัย อันนี้เอาออกมาก่อนนะครับผมไม่ได้แกะออกจากตลับนะครับต้องขออภัยซูมออกไปหน่อยนิดนึงนะครับ โอเคนะครับเข้าใจนะครับ เป็นเหรียญอะไรนะครับเห็นไหมครับทุกท่านนะ แตกต่างกันไหมครับ ทุกท่านเห็นกันยังครับจะมัวๆหน่อยนะครับเพราะว่าแสง สะท้อนแสงนะครับ ทุกท่านเห็นยังครับผิดปกติแบบไหนนะครับเห็นไหมครับเหรียญ ขวามือของผมนะครับเป็นเหรียญปกติ ซ้ายมือของผมเป็นเหรียญที่หายากนะครับเห็นไหมครับทุกท่าน เป็นเหรียญนะครับเขาเรียกว่าเหรียญขัดเงานะครับ เหรียญขัดเงาต้องเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเงาเงาวงวับแวงแบบนี้ครับเงาเห็นไหมครับ ส่องกระจกได้เลยเห็นไหมครับนี่คือเหรียญนะครับขัดเงานะครับ เหรียญขัดเงานะครับถึงจะมีราคา 100,000 บาทนะครับผมรับซื้อจริงขอให้เป็นนะครับ นี่สภาพแบบสวยๆนะครับเหรียญขัดเงาจะเป็นแบบนี้นะครับทุกท่านดูให้ดีนะครับดูให้ดีนะครับจะมีด้วยกันสองแบบนะครับสองแบบออกผลิตออกมานะครับบางทีใช้ทั่วไปบางคนเราบอกว่าโอ้ยนี่เหรียญของผมขัดเงาไหมครับ บางคนบอกว่าเหรียญของผมก็ขัดเงามันไม่ใช่นะครับขัดเงาต้องเป็นแบบนี้นะครับทุกท่านขัดเงาต้องเป็นแบบนี้นะครับ ด้านช่วงพระองค์ท่านนะครับจะ เดี๋ยวเนี่ยผมให้ดูนะครับช่วงพระองค์ท่านนะครับ ขอไป ออกไปนิดนึงออกไปนิดนึงออกไปนิดนึง ทีมงานออกไปนิดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านซ้ายดีกว่า จะอธิบายง่ายๆขวามือเป็นเหรียญปกตินะครับขวามือเป็นเหรียญปกติ ซ้ายมือของผมเป็นเหรียญขัดเงานะครับซ้ายมือเป็นเหรียญขัดเงา นะครับเป็นเหรียญขัดเงาคือเขาพ่นทรายนะครับพ่นทรายเห็นไหมครับ พ่นทรายเห็นไหมครับนะอันนี้คือไม่พ่นนะครับคือเหรียญปกติทั่วไปนะครับ คือใช้ทั่วไปนะครับไม่พ่นทรายนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือจะพ่นทรายเห็นไหมครับนี่เห็นไหม พ่นทราย นะครับพ่นทรายนะครับพ่นทรายอันนี้คือเหรียญปกตินะครับไม่ได้พ่นทรายนะครับแล้วก็ด้านในก็จะเป็นนะฮะเห็นไหมเงาเห็นไหมครับอันนี้เห็นไหม อันนี้ก็จะส่องเป็นส่องกระจกได้เลยเห็นไหมฮะเงาครับนี่ส่องแสงราคา 100,000 บาทต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ดูแค่นี้เองครับพอดูข้างหน้าก็พอนะครับดูข้างหน้าสังเกตดูข้างหน้านะครับเหรียญทั่วไปจะเป็น สี ไม่มีสีดำเห็นไหมครับไม่มีสีดำแล้วก็ไม่มีสีขาวด้านหน้านะครับ ไม่มีสีขาวด้านหน้านะครับเห็นไหม อันนี้เหรียญทั่วไปนะครับทุกท่านอันนี้คือเหรียญปกติ ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับทุกท่านนี่ เห็นไหมครับนี่เป็นเหรียญขัดเงานะครับเห็นไหมครับจะดำนะครับ จะดำแล้วก็นะครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นลงทรายเห็นไหม นะครับราคา 100,000 บาทนะครับเป็นเหรียญแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่เนี่ยซ้ายมือผมนะครับ อันนี้คือเหรียญขัดเงานะครับ ยินดีรับซื้อนะครับ 100,000 บาทนะครับขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดแชร์ไปเยอะๆนะครับสวัสดีครับ